สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องและก็เด็กๆ แล้วก็เพื่อนนะคะ เราก็กำลังเดินทางไปเที่ยวที่น้ำผุดทับลาวค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องก็จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวไงตามน้องและ เด็กๆไปกันเลยค่ะ
เขา
เขาเยอะเนาะ สวยมากเลย
โอ้ย
พาเด็กๆมาดูธรรมชาติ
พาเด็กๆมาเที่ยวดูชมธรรมชาตินะคะ น้ำผุดทับลาว
แม่คะ
ค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็ plan กันไว้ว่าเราจะไปที่น้ำผุดทับลาวใช่ไหมคะ พอเราไปถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมขนของค่ะ ปูเสื่อนั่งเล่นอย่างดีเลยนะคะ ให้เด็กๆเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเรียบร้อยค่ะ แต่พอจะสั่งอาหารนะคะทุกคน ไอ้แม่ค้านะคะ พนักงานที่ด้านในอะค่ะ เขาก็บอกว่าเราไม่สามารถนำอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ลงไปทานข้างล่างได้ ต้องไปนั่งทานที่ร้านอย่างเดียวค่ะ ดังนั้นเราก็เลยย้ายที่นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนบอกนะคะว่ามันจะมีโฮมสเตย์ค่ะ ใกล้ๆกับน้ำผุดทับลาวค่ะ ซึ่งก็ชื่อว่าสายน้ำฟาร์มสเตย์นะคะ ที่น้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ดูเนี่ยค่ะ สายน้ำฟาร์มสเตย์ก็คือด้านหลังคาเฟ่เขานะคะ ก็จะมีคลองน้ำค่ะ ให้เด็กๆเล่นค่ะทุกคน น้ำก็ใสสะอาดนะคะ ก็โอเคค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เสียงธารน้ำไหลนะคะ แล้วก็จะมีแคร่นั่งเล่นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นแคร่ฝั่งนู้นไหมคะ เขาก็จะมีสะพานไม้ไผ่ข้ามไปนะคะ ให้ผู้คนนั่งดื่มนั่งกินนะคะ นี่ค่ะ ในระหว่างที่นั่งรอเด็กๆนะคะ เราก็สั่งอาหารมากินกันค่ะทุกคน <laughs> กินรอเด็กๆเล่นนะคะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำกันนานพอสมควรแล้วนะคะ ก็หนาวกันค่ะทุกคนก็พากันขึ้นมาให้แม่เช็ดตัวแล้วก็กอดนะคะ หลังจากนั้นเราก็นั่งทานต่ออีกค่ะ พอหลังจากที่เรานั่งทานข้าวตรงนี้ ประมาณได้สักประมาณ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ก็เริ่มจะมีฝนจะตกนะคะ เราก็ได้ย้ายกันขึ้นไปข้างบนค่ะ เพราะว่าอาหารที่เราสั่งค่ะทุกคน <laughs> ยังมาไม่ครบค่ะ ยังเหลืออีก4เมนูนะคะ ดังนั้นเราก็เลยต้องนั่งรอค่ะ ก็มีโต๊ะอื่นๆนะคะ ก็เริ่มจะทยอยพากันกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเขาก็คงจะมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราก็จองโต๊ะกันนั่งข้างบนค่ะ แต่พอเพื่อนนะคะลงมาข้างล่างเพื่อที่มาดูเด็กๆเล่นน้ำค่ะ พอดีว่ามีลูกค้าที่นั่งอยู่โต๊ะนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าเขากำลังจะกลับพอดี เพราะว่าลูกเขาหนาวมากแล้วนะคะ หนาวจนปากเขียวเลยนะคะ <laughs> ดังนั้นเราก็เลยแบบว่าบอกน้องพนักงานค่ะ เราขอย้ายลงมาข้างล่างนะคะ มานั่งตรงนี้แล้วก็ได้ดูเด็กๆเล่นใกล้ๆด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็พากันมานั่งกินต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้ย้ายขึ้นไปข้างบนค่ะ หลังจากนั้นฝนก็ตกนะคะ เดี๋ยวน้องจะให้ชมวิวบรรยากาศนะคะ
ดูค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ฝนก็กำลังเริ่มตกค่ะ แล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะ แล้วต้นมะพร้าว2ต้นนี้นะคะ ตอนขากลับค่ะ เราเจอลูกมะพร้าวลูกเล็กๆนะคะร่วงลงพื้นเยอะมากเลยค่ะ และระหว่างทางที่กลับบ้านนะคะ เพื่อนน้องก็ซื้อมะพร้าวแห้งกลับไปด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปทำกล้วยทอดขายนะคะ เพราะว่าเพื่อนน้องเปิดร้านขายส้มตำแล้วก็กล้วยทอดอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะคะ ใครที่อยู่แถวนั้นหรือว่าอยู่ชัยภูมิที่ผ่านไปก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะ ค่ะหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็พากันมาเล่นชิงช้าค่ะทุกคนบรรยากาศก็กำลังดีนะคะ และในระหว่างทางที่ก่อนเราจะกลับบ้านนะคะ เราก็แวะไปกินข้าวที่ร้านระเบียงนาค่ะ ที่ภูเขียวนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวน้องจะทำคลิปลงให้ดูนะคะ ที่ระเบียงนาค่ะ เป็นร้านอาหารที่วิวสวยแล้วก็อาหารก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกการกดไลค์นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ